ดี๋ยวก่อนอย่ากดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าคุณต้องได้รู้ เพราะนี่คือ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมชาแนลนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรก แฟนเพลงรอคอยกันมานานกับนักร้องเสียงดี เล็กราชเมธที่จับมือกับมนัสวี โดยปล่อยโปรเจกต์พิเศษในเพลงฮิตโลกทั้งใบที่แบกไว้ ในเวอร์ชันใหม่สุดไพเราะที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ข่าวต่อไปคนรักเทศกาลดนตรีห้ามพลาด กับทะเล Music Festival เทศกาลดนตรีริมทะเล ที่จัดเต็มศิลปินตัวท็อปมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Body Slam Potato Paradox และอีกเพียบ เตรียมตัวไปมันกันให้พร้อมในวันที่ 18 ตุลาคมนี้สำหรับสาวกแฟนๆวันพีซเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ เพราะ Pop Mart เตรียมเปิดตัวกล่องสุ่มเรือโจรสลัดจากอนิเมะดัง One Piece ในซีรีส์ The Grand Line Series Vehicle ซึ่งมีเรือมากมายให้ได้สะสมทั้งเรือ Going Merry Thousand Sunny วางจำหน่ายในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ครับ ไปหาสุ่มกันได้เลยมาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับ เอาใจคอเพลงญี่ปุ่นกันบ้าง เมื่อวงร็อกชื่อดังแห่งยุคอย่าง King Gnu ประกาศเอเชียทัวร์ครั้งยิ่งใหญ่เซ็นทรัลทัวร์ในปี 2026 โดยข่าวดีคือประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่พวกเขาจะเดินทางมาแสดงด้วย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบข่าวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ